ได้ มา ขนมจีนไตปอ อาศัยกินกับเพิ่นเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้ซื้อมาเอง
เอาหลายๆนะเหมียว ไม่หยอกอย่างทำมายืม
กินผักก่อน เอาคลอโรฟิลเข้าไปก่อนนะ ใครชอบกินอาหารแบบเนี้ย แซ่บๆแบบเนี้ย กินคลอโรฟิลเข้าไปเยอะๆ
พี่วีเราให้คนละเครื่อง เราเครื่องเดียว
<laughs>
เรามีก็ต้องใช้ใช่ไหม
เราไม่มี นิตยาไม่มีจ้า
เดี๋ยวเฟสสองจะมาอีกแล้วนะ
เอาเหรอ
ไม่มีสมัครไม่ได้อะ
เธอไม่มีเลยเหรอ ตายแล้วมันก็เพิ่งรู้
สมัครไม่ได้ คนอื่นเขาใช้กันนะนิตยาไม่มี นิตยาไม่ได้คนละครึ่ง
มันเป็นอย่างคือสมัครอะไรวะ
ต้องไปธนาคารก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยบ่ได้นำเขา
ไปได้
ต้องน้ำปลานิดนึงนะสำหรับนิตยานะ
อยากกินจังเลยนะ ไปมาทำไม ไปมาไป
มะเขือ มะเขือแต่น้ำปลาก่อน
เท่หอนน้ำปลา
<laughs>
เข้มหัวจำใดเลย
อร่อย เผ็ดอยู่นะ
ไปดูเลย ม้วนแบบ แต่สมบูรณ์ไม่กินนะแบบนี้ ไม่กินแบบแห้งๆรวมกับกรอบแบบ คือหมูหยองเลยอ่ะ
ฝอยๆอะ
ฝอยๆ
เห็นไหม ใส่น้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องวิทน้ำ กินซกๆ เผ็ด
แสบท้องแล้วบัดนี้ อย่าดูถูกมันนะน้ำจ้องหยองอย่างเงี้ย มันเผ็ดนะ
เผ็ดจ้า ใหญ่ไปเข้าปากไม่ได้
อืม
ปลาจะฝนปะ
อืมเมื่อเช้าเขาเรียก
อืม
น้ำมันใหม่ กลางวันไม่มีมีเช้าอย่างเดียว
ไม่ได้ดูเที่ยงมาไหม เที่ยงมาไหม
ไม่อ่ะ
อืม
มีเช้าอย่างเดียว อร่อย
อืมกินหมู มาใส่กัน
ย่านหยังหูบ่ ย่าน3 นาทีแล้วกินแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกคำหนึ่งนะ อีกคำหนึ่งก็ลากันไปก่อนกับคลิปนี้นะ
อืม
หวาน